ถ้าคุณยังคิดแบบนี้คุณจะไม่รวยตลอดชีวิต หลายคนพยายามทำงานหนัก อดออม และหวังว่าสักวันจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่สุดท้ายกลับพบว่าตัวเองยังคงอยู่ที่เดิม ไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างที่ต้องการ สาเหตุหนึ่งที่สำคัญคือ mindset หรือกรอบความคิดที่เรายึดถือมาตลอด คลิปนี้ผมจะพามาดู 5 ความเชื่อผิดๆที่จำกัดตัวเอง ที่ทำให้คนธรรมดาไม่เคยกลายเป็นเศรษฐี ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต อย่าข้ามแม้แต่วินาทีเดียว 1. ฉันไม่มีทางรวยได้หรอกเพราะเงินเดือนน้อย ความเชื่อว่าฉันไม่มีทางรวยได้หรอกเพราะเงินเดือนน้อย เป็นความคิดที่ฝังลึกอยู่ในใจของคนทำงานประจำจำนวนมาก และกลายเป็นกรอบจำกัดที่ทำให้พวกเขาไม่กล้าฝันใหญ่ ไม่กล้าเปลี่ยนแปลง และไม่พยายามแสวงหาโอกาสใหม่ๆ ความคิดนี้มักเกิดขึ้นจากการเปรียบเทียบระหว่างรายรับกับรายจ่ายในชีวิตประจำวัน เมื่อมองเห็นว่าเงินเดือนแทบไม่พอใช้ ไม่มีเหลือเก็บ ก็จะสรุปโดยอัตโนมัติว่าไม่มีทางรวยได้ และยิ่งผ่านไปนานเท่าไหร่ สมองก็จะยิ่งจดจำว่าเราคือคนที่ไม่สามารถไปได้ไกลกว่านี้ ในเชิงจิตวิทยา เมื่อคนเราประสบกับสถานการณ์ซ้ำๆที่สร้างความรู้สึกหมดหวัง เช่นเงินไม่พอเดือนชนเดือน หนี้สินที่ไม่มีวันหมด หรือความรู้สึกว่าทำงานหนักแต่ชีวิตไม่ดีขึ้น สมองจะเริ่มปิดตัวจากความหวัง และสร้างกลไกป้องกันตัวเองขึ้นมาเพื่อไม่ให้เจ็บปวดมากขึ้น ซึ่งหนึ่งในกลไกนั้นคือการยอมรับสภาพ และบอกตัวเองว่ามันก็แค่นี้แหละ เราทำอะไรไม่ได้หรอก เพื่อให้รู้สึกสบายใจกับชีวิตที่เป็นอยู่ แม้ลึกๆจะรู้สึกไม่พอใจก็ตาม สถานการณ์ที่พบได้ทั่วไปคือกรณีของมนุษย์เงินเดือนที่มีรายได้คงที่ เช่นสมชายทำงานฝ่ายบริการลูกค้าในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งมานานกว่า 10 ปี ได้เงินเดือนประมาณ 20,000 บาท เขารู้สึกเหนื่อยกับงานแต่ก็ไม่กล้าเปลี่ยน กลัวว่าไปทำงานใหม่อาจไม่มั่นคง หรือได้เงินน้อยกว่า เขาจึงอยู่ที่เดิม ใช้ชีวิตประหยัด แต่ไม่เคยมีเงินเหลือเก็บมากพอจะลงทุนหรือทำอะไรเพิ่ม พอมีเพื่อนมาชวนไปทำธุรกิจเล็กๆ เขาก็ปฏิเสธทันที พร้อมกับพูดว่าฉันไม่มีหัวทางนี้หรอก แค่เงินเดือนยังไม่พอใช้เลย จะเอาอะไรมาลงทุน เขาไม่ได้ปฏิเสธ เพราะไม่มีโอกาส แต่เพราะเขาเชื่อฝังหัวว่าเงินเดือนน้อยเท่ากับรวยไม่ได้ และพอคิดแบบนั้นเขาก็ไม่เคยแม้แต่จะลอง ความจริงแล้วรายได้ประจำไม่ใช่ตัวกำหนดว่าคนคนหนึ่งจะรวยได้หรือไม่ แต่คือวิธีคิดและการจัดการเงินต่างหากที่เป็นปัจจัยสำคัญ คนที่เริ่มเก็บเงินแม้เพียงเล็กน้อย หาความรู้ด้านการลงทุน คิดสร้างรายได้เสริม หรือมองหาโอกาสเติบโตในอาชีพ ย่อมมีโอกาสไปไกลกว่าคนที่บอกตัวเองทุกวันว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ ตัวเงินเดือนคือจุดเริ่มต้น แต่วิธีคิดและการกระทำต่างหากคือสิ่งที่เปลี่ยนปลายทางของชีวิตได้ เมื่อคนทำงานประจำเริ่มเปลี่ยนจากคำถามว่าเงินเดือนน้อยจะรวยได้ยังไง ไปเป็นจะจัดการเงินที่มีอย่างไรให้มันงอกเงย นั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญ ความรวยไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากโชคหรือพื้นฐาน แต่เกิดจากความคิด ความตั้งใจ และการลงมือทำของคนธรรมดาทั่วไป ที่กล้าไม่ยอมให้ตัวเลขในบัญชีมาจำกัดอนาคตของตัวเอง 2. การลงทุนเสี่ยงเกินไปฉันไม่กล้า หลายคนที่กลัวการลงทุนมักพูดว่าการลงทุนเสี่ยงเกินไปฉันไม่กล้า ซึ่งฟังดูเหมือนเป็นเหตุผลที่สมเหตุสมผล แต่ในเชิงจิตวิทยาแล้วคำพูดนี้ไม่ได้สะท้อนความเข้าใจที่แท้จริงเกี่ยวกับการลงทุนเลย กลับสะท้อนถึงความกลัวที่ลึกลงไปในระดับจิตใต้สำนึกมากกว่า มนุษย์เรามีธรรมชาติในการหลีกเลี่ยงความเสี่ยง และความไม่แน่นอน เพราะสมองส่วนดึกดำบรรพ์ยังคงทำงานเพื่อปกป้องเราจากอันตราย เมื่อใดก็ตามที่ต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่รู้จักหรือไม่เคยมีประสบการณ์ สมองจะตีความว่ามันอันตรายโดยอัตโนมัติ ความกลัวการลงทุนจึงไม่ได้เกิดจากการวิเคราะห์ข้อมูล แต่เกิดจากอารมณ์ ความไม่มั่นใจ และประสบการณ์ในอดีต หลายคนเคยได้ยินข่าวคนลงทุนแล้วขาดทุน ถูกโกง หรือมีญาติพี่น้องที่เคยสูญเสียเงินจากการลงทุนในหุ้นหรือแชร์ลูกโซ่ พอเจอสิ่งเหล่านี้ซ้ำๆ จิตใจก็เริ่มบันทึกความเชื่อว่าลงทุนเท่ากับเจ็บตัว และเมื่อมีใครพูดถึงเรื่องนี้อีก เราก็จะตอบโต้ทันทีด้วยความกลัว แทนที่จะเปิดใจเรียนรู้ นอกจากนี้คนที่ไม่กล้าลงทุนมักมีความคิดว่าต้องรวยก่อนถึงจะลงทุนได้ หรือต้องเข้าใจทุกอย่างก่อนถึงจะเริ่มได้ ซึ่งเป็นกับดักทางความคิดอย่างหนึ่ง ที่ทำให้คนจำนวนมากไม่เคยได้เริ่มอะไรเลย ความคิดแบบนี้เป็นผลของความสมบูรณ์แบบนิยม ที่ต้องการให้ทุกอย่างพร้อม 100%จึงจะยอมลงมือ แต่ในโลกของการเงินไม่มีใครที่รู้ทุกอย่างตั้งแต่วันแรก การลงทุนเป็นเรื่องของการเรียนรู้ไปพร้อมกับการลงมือ การเริ่มต้นเล็กๆ เพื่อฝึกวินัยและเข้าใจตลาด คือวิธีที่คนสำเร็จทุกคนเริ่มต้นเหมือนกันหมด สมมุติว่าเอกเป็นพนักงานออฟฟิศที่ได้เงินเดือนเดือนละ 25,000 บาท เขาเริ่มสนใจเรื่องการเงินหลังจากได้ดูคลิปเกี่ยวกับอิสรภาพทางการเงิน เขาลองอ่านหนังสือเกี่ยวกับกองทุนรวม และพบว่าการเริ่มต้นลงทุนในกองทุนแบบความเสี่ยงต่ำใช้เงินแค่หลักร้อยต่อเดือนเท่านั้น แต่พอถึงเวลาจะเปิดบัญชีจริง เขากลับลังเล และเริ่มคิดว่าถ้าผิดพลาดหลังเงินจะหายไหม หรือถ้าทำไม่เป็นละจะโดนหลอกหรือเปล่า สุดท้ายเอกก็วางโทรศัพท์ แล้วบอกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยดูใหม่ยังไม่พร้อม ทั้งที่ข้อมูลทุกอย่างอยู่ในมือแล้ว ความกลัวทำให้เขาปล่อยให้โอกาสหลุดไปโดยไม่ได้ลองทำอะไรเลย สิ่งที่น่าคิดคือคนที่กลัวการลงทุนมักใช้เวลาทั้งชีวิตทำงานแลกเงินเดือนที่คงที่ และไม่สามารถเอาชนะเงินเฟ้อหรือพัฒนาทางการเงินได้เลย เพราะกลัวที่จะทำสิ่งที่ไม่คุ้นเคย แม้การลงทุนจะมีความเสี่ยง แต่การไม่ลงทุนเลยกลับเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่กว่าในระยะยาว เพราะมันคือการปล่อยให้เงินเสื่อมค่าลงเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว ความกล้าจึงไม่ได้เกิดจากความพร้อม แต่เกิดจากการลงมือเล็กๆ ที่ทำให้เราค่อยๆ เข้าใจ และมีประสบการณ์มากขึ้น ความรู้คือเกราะป้องกันความเสี่ยง และการเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ จะเปลี่ยนมุมมองจากการลงทุนคือความเสี่ยง ไปเป็นการลงทุนคือโอกาสได้ในที่สุด คนรวยไม่ได้รวยเพราะกล้าเสี่ยงแบบไม่คิด แต่เขารวยเพราะกล้าที่จะเรียนรู้และลงมือในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าเริ่มนั่นเอง 3. ฉันไม่ดีพอที่จะประสบความสำเร็จทางการเงิน ความคิดที่ว่าฉันไม่ดีพอที่จะประสบความสำเร็จทางการเงิน คือหนึ่งในความเชื่อที่ทำลายศักยภาพของตัวเองอย่างเงียบๆ โดยที่เจ้าตัวอาจไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังผูกมัดตัวเองไว้กับความล้มเหลว ความคิดแบบนี้ไม่ใช่เรื่องของเงิน หรือความรู้เรื่องการเงินโดยตรง แต่มันคือเรื่องของคุณค่าในตัวเอง และความเชื่อที่เรามีต่อตัวเอง ซึ่งมักจะมีรากลึกมาจากประสบการณ์ในอดีต เช่นเคยถูกวิจารณ์ว่าไม่เก่งเรื่องเงิน เคยล้มเหลวจากการเริ่มต้นทำธุรกิจ เคยโดนเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือเติบโตมาในครอบครัวที่มีปัญหาทางการเงิน จนทำให้รู้สึกว่าเราคงไม่มีวันไปถึงจุดนั้นได้ เมื่อเราคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ เราจะเริ่มไม่กล้าเสนอตัวทำงานยากๆ ไม่กล้ารับผิดชอบโอกาสใหม่ๆ ไม่กล้าขอขึ้นเงินเดือน หรือแม้แต่ไม่กล้าศึกษาเรื่องการลงทุน เพราะเรากลัวว่าเราจะพลาด เราจะทำไม่ได้ หรือเราจะล้มเหลวอีกครั้ง พฤติกรรมเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำความคิดเดิมให้ฝังแน่นยิ่งขึ้นว่า เห็นไหมฉันทำอะไรไม่ได้จริงๆ ทั้งที่ปัญหาไม่ใช่ความสามารถ แต่คือกรอบความคิดที่ตีตราตัวเองไว้ก่อนแล้ว ลองจินตนาการถึงผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าเมธ เขาทำงานพนักงานฝ่ายบัญชีในบริษัทเอกชน เขาเคยมีความฝันอยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆของตัวเอง และเริ่มศึกษาธุรกิจนี้ด้วยความตั้งใจ แต่เมื่อเล่าให้เพื่อนฟังกลับถูกหัวเราะใส่ บอกว่านายไม่ไหวหรอกทำบัญชียังเอาตัวแทบไม่รอด จะไปรวยจากร้านกาแฟได้ยังไง คำพูดนี้ฝังใจเขามากจนเขาเลิกคิดเรื่องนั้นไปเลย และเปลี่ยนเป็นทำงานไปวันๆ พอเงินไม่พอใช้ก็บ่นว่าชีวิตมันยาก รู้สึกว่าตัวเองไร้ความสามารถ และทุกครั้งที่คิดอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ ความรู้สึกว่าฉันไม่ดีพอก็จะกลับมาเสมอ ทำให้เขาไม่กล้าแม้แต่จะลอง ความคิดแบบนี้ไม่ได้สะท้อนความจริง แต่มันคือภาพหลอนทางจิตใจ ที่ถูกสร้างขึ้นจากความกลัว ความล้มเหลว และการเปรียบเทียบ มันทำให้คนที่มีศักยภาพมากมาย กลายเป็นคนที่ยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม ลองมองดูคนที่ประสบความสำเร็จทางการเงินหลายคน ส่วนใหญ่ไม่ได้เริ่มจากความพร้อม พวกเขาไม่ได้รู้ทุกอย่าง ไม่ได้มีต้นทุนสูง ไม่ได้เป็นคนที่ดีที่สุด แต่สิ่งที่พวกเขามีคือความเชื่อว่าฉันสามารถเรียนรู้และเติบโตได้ ความเชื่อนี้ต่างหากที่เป็นหลักฐานของความสำเร็จในระยะยาว ถ้าเรายังเชื่อว่าเรายังไม่ดีพอ มันก็จะไม่มีวันที่เราจะพอใจในตัวเอง และจะไม่มีวันที่เรากล้าก้าวไปสู่สิ่งที่ใหญ่ขึ้น แต่ถ้าเราเริ่มมองตัวเองในมุมใหม่ มองว่าเราคือคนที่กำลังพัฒนา และความสำเร็จเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นได้จากการลงมือทำ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนพิเศษเท่านั้น เราจะเริ่มมีแรงผลักดัน เริ่มกล้าคิด กล้าทำ และกล้าพัฒนาอย่างไม่หยุด ซึ่งทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ทั้งทางการเงินและในชีวิต 4. ฉันไม่คู่ควรกับความมั่งคั่ง ความคิดว่าฉันไม่คู่ควรกับความมั่งคั่ง เป็นหนึ่งในรูปแบบของความเชื่อที่บั่นทอนความสามารถในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองอย่างรุนแรงที่สุด เพราะมันไม่ใช่แค่การไม่เชื่อว่าตัวเองจะรวยได้ แต่คือการรู้สึกว่าต่อให้รวยขึ้นมาก็ไม่มีสิทธิ์จะได้ครอบครองหรือรักษาความมั่งคั่งนั้นไว้ ความเชื่อแบบนี้ฝังรากลึกจากประสบการณ์ในอดีต หรือสภาพแวดล้อมที่หล่อหลอมมาตั้งแต่เด็ก เช่นการเติบโตมาในครอบครัวที่ขาดแคลน พ่อแม่บอกเสมอว่าอย่าโลภ เงินไม่ใช่สิ่งสำคัญ คนรวยคือคนไม่ดี หรือเห็นตัวอย่างคนมีเงินแล้วโดนสังคมรังเกียจ จิตใจจึงเริ่มตีความว่าความมั่งคั่งคือสิ่งที่อันตราย หรือเป็นสิ่งที่ไม่ควรมี ในเชิงจิตวิทยานี่คือผลของความรู้สึกด้อยคุณค่าในตัวเอง ซึ่งทำให้คนคนนั้นไม่กล้าคิดใหญ่ ไม่กล้าใช้ชีวิตเต็มศักยภาพแม้จะมีโอกาสก็ตาม เมื่อมีเงินเข้ามาในชีวิตมากขึ้น เขาก็จะหาทางผลาญมันออกไปโดยไม่รู้ตัว เช่นใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เกรงใจที่จะขึ้นราคาสินค้าตัวเอง ไม่กล้ารับโอกาสงานใหญ่ ๆ หรือเลี่ยงการเติบโตทางอาชีพ เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอสำหรับมัน ซึ่งเป็นการทำลายโอกาสจากภายในโดยตรง ลองจินตนาการถึงชายคนหนึ่งชื่อวินัย เขาเปิดร้านขายอาหารตามสั่งเล็กๆ ที่หน้าบ้าน รายได้เฉลี่ยวันละ 1,200 บาท วันหนึ่งมีลูกค้าแนะนำให้เขาขยายร้าน และเสนอจะลงทุนให้บางส่วน เพราะชอบฝีมือการทำอาหารของเขา แต่วินัยกลับปฏิเสธทันที โดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน เพราะในใจเขารู้สึกว่าร้านเล็กๆ แบบนี้แหละเหมาะกับเราแล้ว เขากลัวว่าถ้าร้านใหญ่ขึ้นเขาจะดูแลไม่ไหว กลัวว่าจะถูกมองว่าเปลี่ยนไป หรือรู้สึกผิดที่ได้เงินง่ายเกินไป เพราะในชีวิตที่ผ่านมาเขาเคยชินกับความยากลำบาก จนไม่กล้าเปิดรับสิ่งที่ดีกว่า วินัยไม่ได้กลัวความล้มเหลวเท่านั้น แต่ลึกๆแล้วเขากลัวว่าเขาไม่สมควรได้รับความสำเร็จนั้นด้วยซ้ำ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าความมั่งคั่งไม่ได้เริ่มต้นที่เงิน แต่มันเริ่มต้นที่ความรู้สึกว่าเราคู่ควร หากไม่มีความรู้สึกนี้ เราจะปฏิเสธโอกาสดีๆ โดยไม่รู้ตัว เราจะทำลายความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว แม้ในขณะที่เราสามารถรักษามันไว้ได้ เพราะเราจะไม่เชื่อว่ามันเป็นของเราได้จริง เราจะรู้สึกผิดทุกครั้งที่ได้เงินมากๆ หรือมีชีวิตที่สะดวกสบายกว่าเดิม และสุดท้ายเราจะกลับไปสู่วงจรเดิม เพราะรู้สึกว่านั่นคือที่ของเรา การเปลี่ยนแปลงจึงต้องเริ่มจากการเปลี่ยนความเชื่อในตัวเอง เราต้องกล้ายอมรับว่าเรามีคุณค่าเพียงพอ ที่จะได้รับสิ่งดีๆ ในชีวิต ความมั่งคั่งไม่ใช่สิ่งที่ต้องเกิดกับคนเก่งเท่านั้น แต่มันเกิดกับคนที่เปิดใจยอมรับโอกาส และกล้าที่จะเปลี่ยนความคิด หากเราสามารถให้อภัยตัวเองจากอดีตที่เคยล้มเหลว เรียนรู้จากมัน และกล้าบอกกับตัวเองว่าฉันก็มีสิทธิ์จะรวยได้ เมื่อถึงวันนั้นความมั่งคั่งจะไม่ใช่สิ่งไกลตัวอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นผลลัพธ์ที่เราสร้างขึ้นได้จริง จากความรู้สึกภายในที่เปลี่ยนไปแล้วอย่างถาวร 5. ฉันยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้น คำว่าฉันยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้น เป็นข้ออ้างที่ฟังดูสมเหตุสมผล แต่ในความเป็นจริงมันคือกับดักทางจิตวิทยาที่ทำให้หลายคนย่ำอยู่ที่เดิมโดยไม่รู้ตัว เพราะมนุษย์เรามักมีแนวโน้มรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ก่อน คิดว่าต้องมีเงินมากกว่านี้ ต้องเก่งมากกว่านี้ ต้องว่างมากกว่านี้ หรือรอให้สถานการณ์เอื้ออำนวยที่สุดแล้วค่อยลงมือ แต่ในชีวิตจริงความพร้อมที่เรารอแทบจะไม่มีวันมาถึง เพราะความกลัว ความไม่แน่ใจ และความรู้สึกไม่มั่นคงจะสร้างเหตุผลใหม่ๆ มาหยุดเราเสมอ ในเชิงจิตวิทยาความคิดว่ายังไม่พร้อมมักเกิดจากความกลัวที่แฝงตัวอยู่ในจิตใต้สำนึก ไม่ว่าจะเป็นความกลัวล้มเหลว ความกลัวสายตาคนอื่น หรือแม้กระทั่งความกลัวความสำเร็จ กลไกของสมองมนุษย์จะพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่รู้จักหรือควบคุมไม่ได้ เพราะมันรู้สึกไม่ปลอดภัย สมองจึงส่งสัญญาณว่ารออีกหน่อย เพื่อให้เรารู้สึกสบายใจขึ้น ทั้งที่การรอนั้นไม่ได้มีหลักประกันใด ๆ ว่าทุกอย่างจะดีขึ้นจริง ลองนึกถึงหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าน้ำฝน เธอทำงานประจำในตำแหน่งที่ไม่ได้ชอบนัก แต่ได้เงินเดือนพอเลี้ยงตัวเองได้มาหลายปี น้ำฝนมีความฝันอยากขายขนมโฮมเมดออนไลน์ เพราะเธอชอบทำขนมมาตั้งแต่เด็ก ทุกครั้งที่เธอคิดจะเริ่มต้น เธอก็จะบอกตัวเองว่าตอนนี้ยังไม่พร้อม ต้องไปเรียนเพิ่มก่อน ต้องมีทุนเยอะกว่านี้ ต้องรอให้ทำงานเบาลงก่อน ปีแล้วปีเล่าผ่านไป น้ำฝนก็ยังอยู่ที่เดิม ทั้งที่ทุกครั้งที่เธอลองโพสต์ภาพขนมของตัวเองในโซเชียลมีแต่คนสนใจ แต่เธอก็ยังไม่กล้าเปิดขายจริงจัง เพราะกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีพอ กลัวจะรับออเดอร์ไม่ไหว กลัวจะขาดทุน และที่สุดคือกลัวว่าความฝันจะพัง จึงเลือกเก็บมันไว้ในใจอย่างปลอดภัยดีกว่า สิ่งที่เกิดกับน้ำฝนสะท้อนภาพของหลายๆ คนที่ใช้คำว่ายังไม่พร้อมปกป้องตัวเองจากความไม่แน่นอนในอนาคต ทั้งที่ความจริงแล้วความพร้อมที่แท้จริง เกิดจากการเริ่มลงมือทำ ไม่ใช่จากการรอจนสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครเริ่มต้นโดยที่รู้ทุกอย่าง ไม่มีใครมั่นใจตั้งแต่วันแรก แต่พวกเขายอมรับว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จคือการเรียนรู้ไปพร้อมกับการลงมือทำ และยิ่งทำมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งสร้างความมั่นใจและความชำนาญขึ้นเรื่อยๆ ความกลัวเป็นสิ่งธรรมดา แต่การยอมให้มันควบคุมเราไม่ใช่ทางออก หากเรายังบอกตัวเองว่ายังไม่พร้อม เราก็จะรอไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งอาจไม่เหลือพลังความกล้าหรือโอกาสอีกต่อไป ความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดจากการรอ แต่มันเกิดจากการก้าวออกจากจุดเดิมอย่างตั้งใจ แม้จะยังไม่มั่นใจ 100%ก็ตาม เพราะบางครั้ง การไม่พร้อมคือสัญญาณว่าคุณกำลังจะเติบโต ถ้าคุณกล้าก้าวไปข้างหน้า แม้เพียงก้าวเดียว นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตที่แท้จริง สุดท้าย หากคุณฟังจบแล้วชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันได้ และช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพลังในตัวคุณด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ